นมาเอาค่ะเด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  พี่เดินเก่งแต่ว่า มาเดินมา เบอร์คือเดินเก่งแท้ อ่ะหนูคือเดินเก่งแท้ไอ้หนูเบยาเม มาทางนี้ค่ะ โอ้โอ โป๊ะเลย you okay โอ้ เออหนูทิ้งตัวลงใส่ผีเสื้อ มา มาอ่ะลุกใหม่ ไม่เจ็บค่ะ มาเร็ว มาเร็ว เอามิวมิวมา หนู อะเจ้อะเจ้ up up เย้ good girl มามามา เดินมาค่ะ ไม่เป็นไร เจ้ เย้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ โอ้โห <laughs> เออ เก่ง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  เก่งจังเลย อ่า รางวัลคนเก่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะยังไง นั่น อืม หลุดมือ เฮ็ดจังไดบัดนี้ เอา เอา
นี่เดี๋ยวไปหับอัน
เอา
น้อง